แมวร้องว่าเหมียว และถ้าหากเราร้องเหมียวกลับไปเนี่ย พวกมันจะเข้าใจหรือเปล่าว่าเราต้องการที่จะสื่ออะไรนั่นเองนะครับ เดี๋ยวสำหรับในคลิปนี้เราจะมาเรียกว่าเป็นการสื่อสารสำหรับน้องๆละกัน แต่ว่าก่อนที่จะเข้าเรื่องเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆเข้าใจกันก่อนสักเล็กน้อยนะฮะ เนื่องจากแมวเป็นสัตว์ที่ดูพฤติกรรมของเจ้าของเป็นหลัก หรือพฤติกรรมของสัตว์บริเวณโดยรอบแถวนั้นเป็นหลักนะครับ จะไม่ได้สื่อสารด้วยเสียงนะ พฤติกรรมครับ เสียงมีผลแน่นอนอยู่แล้วครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติอันนี้อยู่ที่เจ้าของแล้วนะ ของใครของมันนะครับ ถ้าเราไม่ชอบเราอาจจะพูดแบบเสียงใหญ่ๆโทนเข้มๆไปเลยว่าไม่หรืออย่า แต่คำแนะนำไม่หรืออย่าให้เป็นแค่โทนเดียว คำเดียว งงไหมฮะ เช่นสมมุติว่าถ้าเราไม่ไม่ชอบไม่ ก็คือไม่อย่างนั้นเสมอนะครับ คุณอย่าแบบรอบนี้สมมุตินะ ถ้าหากมันขึ้นเคาน์เตอร์หรือทำอะไรที่คุณไม่ชอบและไม่อยากให้มันทำนะ ไม่ คุณพูดอย่างนี้เสร็จใช่ป่ะ สมมุติถ้ารอบหน้า ไม่ มันจะคนละเรื่องเลยนะ แมวจะไม่เข้าใจว่า อ้าว สรุปว่าทำดีหรือไม่ดี ดังนั้นหมายความว่าเราควรใช้โทนเสียงสม่ำเสมอ และไม่มีบ่งบอกนะว่า เอ้ย เสียงใหญ่ดีกว่าไหม เสียงเล็กดีกว่า ใช้เสียงสองน้องชอบมากกว่าไหม ควรใช้โทนเสียงแบบไหนดีนะครับ จริงๆแล้วเราต้องสรุปโดยเบื้องต้นเลยนะว่าแมวดูที่โทนเสียงของเจ้าของตามที่แจ้งไปแล้ว แต่ว่าทีเนี้ยเพื่อนๆอาจจะเลือกโทนเสียงไม่ถูก ดังนั้นคำแนะนำที่ดีที่สุดเลยนะ เอาเป็นที่เราธรรมชาติที่สุดครับ ในกรณีเช่นสมมุติถ้าเราเจ็บป่วยหรือว่าเราโดนแมวกัด โอ๊ย โอ๊ยก็โอ๊ยเลยครับ หรือถ้าบางคนจะพูดอะไรแบบอย่างอย่างอื่น ก็เอาอย่างนั้นเลยครับ เอาตามที่เราเป็นมากที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดทุกครั้งที่มันเกิดเรื่องเนี่ย เราจะได้พูดโทนเสียงอย่างนั้นได้เสมอ หรือตอนที่เราตกใจเราคือมันน่ามันไม่น่าจะเป็นช่วงที่เราจะสามารถ อ่าคิดได้แล้วแบบเฮ้ยไม่ฉันต้องรีบเอาอีกเสียงหนึ่งอย่านะครับคำแนะนำอย่างเดียวที่ให้ได้คือเอาคือเสียงที่เราต้องใช้จริงๆอะครับ ในชีวิตประจำวันอันนั้นแหละครับคือโทนเสียงที่ดีที่สุด ส่วนที่เหลือคุณก็ต้องไปเลือกโทนเสียงเอาว่าเอ้ยโทนเสียงแบบไหนที่เราน่าจะใช้กับมันได้ดียกตัวอย่างเช่น สมมติว่าถ้าเราอย่างเรื่องไม่อันนี้หนักแน่นชัดเจนอยู่ละ แล้วเรื่องเสียงสองล่ะอย่างบางคนเนี่ยเวลาพูดพูดอย่างนี้เนาะแต่เวลาพูดกับน้องแมวคือเสียงสองเลยไปแนวน่ารักไปเลยถามว่าพูดแนวนั้นอ่ะแมวเข้าใจหรือเปล่า โดยตอนแรกแมวจะไม่เข้าใจครับแต่หลังจากที่คุณเลี้ยงไปสักระยะแล้วเนี่ยน้องจะดูพฤติกรรมหนึ่งกับสองเสียงครับจะดูคู่กันเลยสมมุติถ้าเห็นคุณทำเสียงแบบนั้นเมื่อไหร่และน้องถ้าจำได้แล้วนะ น้องจะรู้เลยว่าตอนนั้นน่ะคุณอารมณ์ดีเพราะน้องดูคุณจากพฤติกรรมเหมือนกันครับคล้ายๆแมวเลยฮะถ้าเราเห็นพฤติกรรมของแมวหางชี้ขึ้นงอลงเล็กน้อยที่ปลายหางโอเคมันอารมณ์ดีเป็นหลักการเดียวกันครับที่เรามองมันและมันก็มองเราเท่ากับว่าเรียนรู้ซึ่งกันและกันคำว่าเหมียวถ้าเราพูดไปแล้วสมมุติว่าถ้าแมวเงี้ยวมาหาเราแล้วเราเงี้ยวกลับเนี่ยแมวเข้าใจไหมว่าเราสื่อสารอะไรต้องคุยกันตามตรงเลยนะเป็นผลวิจัยกันมาเรียบร้อยนะครับไม่มีผลอะไรเลยครับไม่มีความจำเป็นที่เราจะต้องไปเมี้ยวเมี้ยวใส่มันด้วยซ้ำเพราะแมวไม่รู้ว่าเราอ่ะกำลังสื่ออะไร ในท้ายที่สุดแมวมันก็จะกลับไปในจุดเดิมครับ เสียงโทนไหน แล้วเสียงโทนนั้นน่ะ พฤติกรรมของเราอ่ะเป็นแบบไหน มันจะดูควบคู่กันสองอย่าง ถ้าคุณทำแบบนั้นซ้ำๆ เดิมๆเสมอ แมวก็จะรู้ครับว่าเราอารมณ์ไหนอยู่นั่นเองครับ ชื่อครับ แมวสามารถรู้จักชื่อของตนเองได้หรือเปล่า อันนี้คือคำถามยอดฮิตเลยนะ คำตอบได้ครับ เนื่องจากว่าวงเล็บโทนเสียงเหมือนเดิมนะครับ และเป็นไปได้ไม่อยากให้ใช้สองพยางค์ แต่สองพยางค์ทุกคนเลยครับ เป็นไปได้คือแค่พยางค์เดียวครับ จริงๆสองก็ได้ครับ แต่คุณต้องพูดซ้ำแบบบ่อยกว่าตามปกติ ถ้าเทียบกับพยางค์เดียว อ่า เพราะน้องจะไปจำแบบอย่างนั้นมากกว่า ถ้าคุณพูด เช่นนะ เช่น เช่น สมมติเอาอย่างกระต่ายผมก็ได้ น้ำตาล หรือว่าแมวก็เหมาเหมา คือมันก็ยังสองพยางค์อยู่ดี แต่ตอนเรียกจริงๆอ่ะ เราเรียกเหมา งงงไหม อันนี้คือแมวของ ของผมอะนะ เวลาเหมา เหมาเหมา เวลาเรียกจริงคือเรียกเหมา เรียกปุ๊บ มันจะมีสองกรณีครับ แมวสนหรือไม่สนเนี่ย เราดูได้สองกรณีนะ หนึ่ง เรียกและหัน อ่า เหมา มานี่ คือมันก็จะหัน สอง ก็คือมันจะไม่หันครับ แต่มันจะกระดิกหู ดังนั้นเนี่ย เราสามารถดูได้อยู่สองกรณีนะครับ หมายความว่าน้องอ่ะยังสนใจเราอยู่ แค่นั้นเอง คือให้ดูเพื่อให้รู้ว่าเออน้องสนแต่แบบแนวคล้ายๆเราอะครับ เหมือนกับแฟนเรียกอะเฮ้ยมานี่หน่อยดิ แต่คือเหมือนคนขี้เกียจอะเออได้ยินแล้วแต่แต่แต่ขี้เกียจลุกไง นั่นแหละเป็นกรณีเดียวกัน แมวมันก็เหมือนคนนั่นแหละ กอดและจูบครับ ถือว่าเรื่องนี้มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องโทนเสียงนะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันมีข้อที่เกี่ยวข้องกัน โอเค งั้นเดี๋ยวขอเริ่มเลยแล้วกันเนาะ เนื่องจากการกอดจูบมันไม่มีผลกับเสียงใดๆทั้งสิ้น แต่มันเกี่ยวกับพฤติกรรมของเราด้วยฮะ ดังนั้นผมเลยต้องเสริมข้อนี้ขึ้นไปยกตัวอย่างเช่น เราเพิ่งได้รับแมวมาใหม่ ลูกแมวครับ แมวเด็กๆเลยฮะ น่ารัก ชอบกอดชอบจูบครับ แล้วประเด็นต่อมาคือแมวอะครับ มันมองว่าเราเป็นผู้ปกป้องหรือเป็นแม่มันแล้วหรือยัง มันมีสองวงเล็บนะ วงเล็บที่หนึ่ง ถ้าหากมันมองว่าเราเป็นครอบครัวมันแล้ว เราจะกอดจะจูบเราจะทำอะไรมันก็ได้ เพราะมันน่ะเห็นว่าเราเป็นแล้ว ชัดเจนนะครับ โดยจุดสังเกตนะครับ ก็คือสมมุติถ้าเราเดินเข้าห้องแล้วมันเอาตัวมาลูบเราบ้าง หรือว่าเรานั่งอยู่มันเดินมาหาเรา โอเค เราลูบหัวมันได้ เราให้มันดมแล้วมันก็ไม่เดินหนีเรา อะไรแบบนี้ครับ คล้ายๆประมาณนี้ แปลว่าคุณน่ะเริ่มเป็นครอบครัวมันแล้ว คุณจะทำก็ได้ เพราะเป็นการเพิ่มพัฒนาการ โอเค มาวงเล็บที่สองครับ ในส่วนถ้าหากแมวยังไม่ได้มองว่าคุณเป็นคนในครอบครัวนะ ถ้าหากคุณไปกอดและจูบโดยที่เราเพิ่งรู้จักกันอ่ะ อย่าเรียกว่าเป็นครอบครัวครับ มันอาจจะเกลียดคุณเลยด้วยซ้ำ เพราะมันมองว่าคุณอ่ะไปลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวของมัน ดังนั้นดีที่สุดเลยก่อนที่จะทำอะไร คืออย่างแรกผ่านด่านแรกให้ได้ก่อนนะ แมวเดินมาหา เท่านั้นแหละ อันนี้คือด่านแรกแล้วที่เราจะสามารถลูบจับหรือทำอะไรต่างๆได้โดยระยะเวลาเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่เกินสักสิบห้าวันส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เต็มที่ละสิบห้าวันเพราะเจ็ดวันแรกอ่ะจากแมวมันขู่มันก็จะเริ่มไม่ขู่ละอีกสัปดาห์นึงเนี่ยเป็นการเรียนรู้พฤติกรรมซึ่งกันและกันที่เหลือมันก็จะจำน้ำเสียงของเรานั่นเองว่าเราเสียงแบบไหนมันก็จะเอากันแบบนั้นตามเราเป็นหลักนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์กันไปเนาะสำหรับโทนเสียงก็เลือกใช้กันให้ถูกก็แล้วกันนะครับผมก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงได้นะก็แค่ว่าเป็นแนวให้เป็นแนวทางให้อ่ะเฉยๆนะครับที่เหลือก็หวังว่าจะไปทำตามเนาะจะได้ไม่มีปัญหาต่อน้องแล้วก็จะได้รักกันนานๆ